กูเตรียมบู๊ดีกว่ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไม่กลัวเลยทั้งนั้น กลัวทำไมวะ
กลัว มีปืนเลย
โอ้ยเอ้ยปืนไม่มีเอ้ยแต่กอทอง
The battle happens quick. Be ready.
อะไรคือการที่ปืนแม่งไม่มี แต่แม่งเจอแต่เกาะ
มีปืน
เดี๋ยวกูเปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วกัน
มาช่วยผมหน่อยทุกคนละ
ทำไมเนี่ย
ผมจะไปบู๊กับมันด้วย
ครับ
จะรีบไปตายทำไม
ตาม
เตรียมไวไง
ไปตามตามอยู่
วานอยู่ไหนวะ
ตามอยู่
อาจจะตายก็ได้นะ เดี๋ยวได้ยินเสียงมันเริ่มกันยิงก่อนเดี๋ยวค่อยไปเข้าไป เรามาอยู่ตรงนี้ก่อน
Let's explore this way.
อะไรกระสุนพร้อม แล้วจริงๆก็
เราวิ่งไป
รีบรีบรีบ แพทย์สนามอยู่ตาย
ตายหนึ่งตายเลยตายเลย
We finish off the whole squad.
save ให้หน่อย save ให้หน่อยปั๊มปั๊มยาก่อน save ให้หน่อย
Got some extra supplies.
มันได้ยินเสียงไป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 เลยไปเลยไปเลย
Well done, using a Phoenix kit.
ไหนวะ
ข้างในนู่นพี่ ระวังด้วยระวังด้วย
กูวิ่งช้า
ฮัลโหลมัน
เดี๋ยวอยู่เพิ่งเข้าไปสุดนะพี่ ดูดูกัน ดูดูกันไปก่อน
ไม่จะส่ง
ศพ มีศพ
เออไปหาศพไปหาศพเลย
ไม่ใช่ไปชุบเหรอ
ไปหาศพเลย
ว่า
เออ
ขอทอง เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ตามตามตาม
แต่ก็ด้วย
เอ้ยเหลืออีกตัวตัวตัวอีกตัว อีกตัวอีกตัว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
พี่เอพี่เอชุบปอนปอน
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ปอนไปยิงให้พี่เอชุบพี่เอมาชุบผม
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
พี่เอยิงยิงยิงพี่เอยิงเลย โลแล้วโลแล้ว ตามตามตามพี่เอตาม อย่าให้มันหนี
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อย่าให้มันชิว
วิ่งไปต่อยเนี่ยนะ
<laughs>
ตาย อีกนิดเดียวเองไง
โอ้
มันขึ้นขึ้นมาชุบแล้ว
โหมันไร้ลายด้วยพี่ ยิงเลย
ยิงยิง
ยิงตัวลายๆนะพี่
อีกตัวอีกตัวมัดเดียวอีกตัวมัดเดียว
หมดเดียว อื
เออ
อ
ใครใกล้ตายกว่า
เอาเหอะ
พี่พี่พี่ไปเปลี่ยนพี่ไปเปลี่ยนเกาะก่อน
ไม่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แน่ใจว่าหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ไปเปลี่ยนเกาะเลย เอาวะ มาเป็นทีมวะตาเนี้ย
Just a sec. One.
ไปโดนหน่อยไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เกาะทองสองคนเลยไม่ใช่เหรอ
ขอทอง ใช่
นี่ปะเกาะทอง
นี่ไง
เอาเกาะทองหายไปไหนอะ
เฮ้ยปืนทองอีก
เฮ้ยปืนทองนี่เอาปอน แย่ว่ะ
มียาไหมเนี่ย
ยาอะไร
ขอม่วง
ยา
Looks like a health drone if you need it.
ไม่มียาเลย
เอาก็อันนั้นให้แล้วไงโดนให้แล้วไง
ไม่ไม่ยาปั๊มอ่ะ
อ่ะ
Heavy Ammo Heavy Ammo อยู่ไหนมีปะ อ๋อนี่ไง Wingman ดีกว่า
ระเบิดเต็มไปวะ zipline ไปดิ
พี่เอ zipline ไป
ไปตรงนี้ก็ได้
เอาวะ
กระสุนไม่มีแล้วเนี่ย
พี่เอใช้กระสุนอะไร
มีแต่กระสุนสไนกับต้องการกระสุนส้มอ่ะ
ผมผมมีเยอะอ่ะอ่ะให้พี่
นะ
อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ฟาร์มได้
เออไม่มีใครฟัง
อันนี้มันทำอะไรได้ปอน
ก็ บอกเฉยๆว่าเรามา
Come and get your birthday present.
ถ้าจะบอกขนาดนั้นแหละ
airdrop ว่ะ
ของของกูเอง airdrop คน airdrop คนกูเองกูเอง
โอ้มีคนเรียก
สักอย่างแล้วก็
แหมคนเรียกไม่ได้
เจอแล้ว
คนเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ ของทอง
โอ้โหซูมไกลจัด ไอ้ตรงนู้นมีนี่หว่า โต๊ะครับโต๊ะครับ
ไปเลยมาดูด้านนี้เฉยๆ <laughs> ปอนมีมีเกาะทองกันหมดแล้วปอน หรือพี่เอวะพี่เอทองหมดแล้วนะปอนพี่เอ
<laughs> มันอีโวเป็นม่วงไอ้เป็นแดงไม่ได้ใช่ปะ
ได้
อีโวไงวะ
ยิงไง
ไอ้เนี่ยมันไม่ขึ้นนะว่าต้องยิงเท่าไหร่ถึงเป็นแดงนะ
ใช่ของกูเหลืออีกสามไม่ไม่ถึงเกาะทองเหรอ
อืมมันไม่ขึ้นเลขอะ
เกาะทองแอปอัพไม่ได้ครับอีโวไม่ได้ครับ
ไปวะ
อัพได้แค่เกาะธรรมดา
มียาใหญ่ปะ ใครมีบ้าง
ไม่มีเลย
เมียนเดียว เมียนเดียว
อยากได้ยาใหญ่หรอมียาน้อย อืมพูดแล้วก็ได้เลย
ยังไม่มีใครฟาร์มเลยอะ
น็อก ตามม่วง เฮ้ย
คนเหรอ
ใช่ตัวเดียว
ไม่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 มันมาอันนั้นก่อน มันมาส่องก่อน ยากวะ พี่เอมาใกล้ๆเพื่อนเลยพี่เอ เวลาพี่เอตายผมจะชุบได้ถ้าพี่เออยู่ไกลผมชุบไม่ได้
ไม่ไม่
เดี๋ยวอ้อมขวา
ขอแตกก็แตก ตายแล้วนะ
มีตัวเผือกมีตัวเผือก โอ้โห
ตาย วอนวอนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ด้านล่างด้านล่าง นี่นี่ สัตว์เอ้ย นี่นี่นี่ปอนปอนปอนอย่ามาใกล้ปืนนี้แม่งแรงใช่ไหมนะ สวย
ตาย
ปอนรีบชุบ ไหวปะวะ
ทันทันทันอยู่ทันอยู่
เออ มันไหลแล้วกู
Just giving my shields a recharge.
ขอขอชุบก่อน เอ้ยขอฮิวก่อน
เตะไว้เอ๊ะ ไหนวะ
พี่เอติ๊กดิอยู่ตรงไหน
หลังบ้านหลังบ้านตรงรถอ่ะตรงรถอ่ะ
Recharging my shield.
ตัวเดียวเหรอ
ตรงรถเออ เดี๋ยวเถอะมันมาหากูแล้วมาหากูแล้ว
อ๋อกูกูวิ่ง
เออ
ตายไปดิ
ชุบที
เฮ้ยคิวลีเดอร์ว่ะ
ต้องเปลี่ยนปืนแล้วกูไม่ไหวละ
เฮ้ย แต่ได้ยาใหญ่ยัง
ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
โอ้โหกระสุนก็เลี่ยงครับ
Pass me that sugar.
Patching myself up a bit.
ยาใหญ่คือไม่มีเลยอะมีแต่คิวใหญ่อะ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้มี เก็บละ
อืม ตัวไหนมีกระเป๋าวะกระเป๋าม่วงอะ
นี่เด็ก ไอ้กระสุนเขียวปะ
ไม่มี
กระสุนเขียวอันนี้ครับ
Ammo here.
สิบวิ เหลืออีกห้าที่
ไปรีบไป
Just giving my shield a recharge.
นี่คือเมื่อกี้กูลืมปั๊มชิวไปยิงกับมันโอ้โห กูเกือบตายแล้ว แล้วดีนะลงหัวมันเลย
พี่เอรู้รู้ไหมว่าเกาะทองมันทำอะไรได้พี่เอ เวลาพี่ใช้คิวเล็กอ่ะมันจะเพิ่มให้พี่สองหลอดเลยเว้ย
ตาย
แล้วแล้วเร็วขึ้นด้วย
Let's explore this way.
บอลอย่าเพิ่งยิงเหมือนเมื่อกี้นะ มาไม่ทัน
อ้า
ไปไหน ไม่อ้อมวะ หาเรื่องเสียเลือดชิบหาย
You hear that? There's a care package coming down.
มัน ต้องยิงนี่ เล่นไหนดี
หมายถึงอะไรเล่นอะไรดี
เล่นเนี่ย เล่นนี้ไหม
เอ้ยมีคนอยู่นะมีคนอยู่ข้างใน
ข้างบน จริงเหรอ
เออ
เสียงตีนกูเปล่า ไม่ไหนวะ
ข้างใน อะไรนะ
โอ้ยวงบีบแล้ววะ
มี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 
Target spotted.
นั่นไงกูบอกแล้วว่ามี
พี่เอมีมี พี่เอเข้าได้ไปคนเดียว
เออ
เข้าได้คนเดียวอะ
นี่มึงเข้าไปได้คนเดียวนะ
มีระเบิดปะล่ะ มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ น่ะโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ไป
ลงมาแล้วมาลงมาแล้ว
แตก ด้านล่างแตก
เพื่อนมันยิงเพื่อนมันยิง ว้าย
ด้านบนใกล้แตกด้านบนใกล้แตก
เออ ข้างบนข้างบน คนนี้อยู่คนนี้อยู่
ปาระเบิดลงมา
มึงกดให้หน่อย จะวิ่งไปชุบ ได้สัตว์เลยได้อยู่ได้อยู่
เข้ามาเข้ามา
ได้อยู่ เกาะม่วงกูเกาะม่วงกูเกาะม่วงชุบเลย
ได้นะ
ได้ได้ได้ปลอดภัยแล้ว
พี่เอใกล้ตายมากใกล้ตายแบบใกล้ตายมากๆพี่เอเข้าไปคนเดียวก็ได้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมีเวลาเล่นอยู่
กดถีบเว้ยกดถีบเว้ย ปอนต้องการอะไร
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเอาเม็ดคิดไปให้
สบายอยู่ตอนนี้
Ring's closing in forty-five.
เกาะ ทอง
We can go now or kill here. Whatever. I'm pumped.
พี่เอ รีบมาเด้อ
แป๊บนึง
สามสิบวิ มันต้องมีแคมป์ก่อน
อืมมันต้องแคมป์ไงพี่ เฮ้ย
อยู่เลย
ตายสไน เสียงปืนเยอะเลยเหลืออีกสี่ที่
ใช่ ไปแจมปะ
แจม รอรอเอก่อน
เดี๋ยวลงไป
ค่อยแจมดีกว่าเอาชัวร์
ไม่ไม่ไปดู
The ring's just ahead.
ว่ามันตรงไหน ตรงนี้
Target over there.
เอาไหมล่ะเฮ้ยแม่งเราอยู่นอกวงว่ะ แล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว มันโดนไล่ยิงเลย
รอรอรอ
เรารอยิงตอนมันวิ่งเลย
Looks like a care package.
มาแล้วมาแล้ว
Reload.
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงดูยิงดู
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ยิงเขาวงแล้ววงเจ็บนะวงเจ็บนะ
แตกไป ตายตีหนึ่ง
Down and a boom boom. Only two enemy squads already?
มันรู้ว่าเราอยู่แถวนี้ด้วย
Bunch of plonkers.
เฮียลูกกระสุนใกล้หมดลืมดูเลย
เดี๋ยวกระสุนอะไร
ไลท์
ได้แบ่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป safe zone กัน เล่นบนหรือเล่นข้างล่าง
บนดิ แบ่งแบ่ง
บอกแรงนะเนี่ย
thank you ครับ
Say one, ring
สวย โอเค
ต้องเล่นใกล้ๆวงดีกว่าวะ เอามึงไม่ยิงซิกไลพวกกูวะ
เออพี่เอ๋
กูขอมาเลย
พี่เอ๋กลับมาเร็ว
มาเลย
วิ่งตรงนู้นเลยเหรอ
<laughs> พี่เอ๋บอกวิ่งวิ่งไปเลย ขึ้นไม่ได้ปอนกูขึ้นไม่ได้รอยอมเจ็บวะ
ขึ้นบันไดดี
ยอมเจ็บวะ
ไม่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 เจ็บปีนปีนได้มันปีนได้ ปีนเอา
โอเคได้แล้ว
เฮ้ยตรงนี้มุมดีว่ะตรงนี้อยู่ในวง
Got some extra supplies.
กูว่ากูไม่ได้เล่นปืนแล้วอันนี้ละวิงแมนละ
ข้างล่างนี่ไม่มีคนเลยวะ อืมไอ้เหี้ยเดซโซนตรงหน้าอีก
อะไรปอน
อ่าไปเล่นตรงแถวบ้านดีกว่าปะ
ไปรีบไปถ้าจะไปก็รีบไป
เพราะว่ามึง จองจับจองบ้านก่อน เฮ้ยบ้านนี้ไหมล่ะ เฮ้ยไม่ไม่ได้ว่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ได้หมดอะ
โดนลิงอยู่ดิ
มีกระสุน เออสวย
ข้างหลังนี้ มีคนดูปะ ดูด้านหลังดีกว่าปะดูมุมก่อน ลิงดิบเราค่อยมูฟดีกว่า
เราซ่อนได้ยินเสียงปืนแล้วค่อยวิ่งไปเว้ย
เออ
มาฮิวก่อนดีกว่า มีใครมีระเบิดปะ
มี กูมี สามลูก
ขอเออไม่เป็นไรได้แล้วลูกนะพี่เอพี่เออย่าเพิ่งไป <laughs> พี่เอ
มึงจะวิ่งไปหาตีทำไม
<laughs>
เหลืออีกสามตีเอง
เรายังไงเราก็ต้องออกไปด้านนี้อยู่แล้วพี่เอไม่ต้องไปด้านนู้นหรอก
ไปไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ฝั่งเราเหมือนไม่มีว่ะน่าอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอน
เดี๋ยวขึ้นที่สูงเลย
ไม่ไม่ไม่กูดัก ปาระเบิดล่อ
Amped cover for you, mates.
ซ่อนซ่อนซ่อนนะพี่เอซ่อนนะ ให้มันได้ยินแล้วให้มันมา หูระเบิดหมดแล้วเหรอเฮ้ยสวย
โอ้ยมุมนี้โดนยิงหลายมุมเลย
อย่าอยู่ในบ้านแนะนำ เขาจะปาระเบิดเข้ายัดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยลิงตรงนี้อีก เนี่ย ต้องรีบยิงด้วยอย่างนี้
นี่นี่ปอนปอนปอนบ้านกูบ้านกู
อ่ะตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยทำไมหายากจังวะ
ไอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวเอาไงดีวะ
เฮ้ยเสียงปืน
พี่เอพี่เอมาอยู่ตรงผมเนี่ยตรงผมโคตรดี พี่เออยู่ตรงนั้นแหละพี่เออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็เข้ามา
เล่นในวงก็ได้
ผมมาส่องเฉยๆ
เอาคุมวงได้
ผมโล่เยอะ
ไม่ใช่ว่ามันมีคนน้อยหรอวะถ้าคนเยอะป่านนี้มันวิ่งนี่นี่แล้ว
ใช่คนน้อยคนน้อย ตรงนี้ตรงนี้
เอาวะ สามสิบวิอะ แต่มันไม่ยิงกันเลยนะเว้ยมันสิบวิ
อยู่อยู่
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละพี่เออย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่า
ไม่ทันแล้ว
ไม่มันจะปาระเบิดควันมาไง ปาระเบิดมาไง
ยิงคุมก็ได้มันอยู่นอกวง
คุมยากนะคุมยาก นอกวงก็เถอะ
ตรง มีโล่มีโล่มีอยู่
มันอยู่ในบ้าน เฮ้ย
ออกแล้วออก
มันออกแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อยปล่อย
ต้องยิงสะกดเหรอ
ใช่ใช่ อย่าอย่าเพิ่งยิงแบบยิงแบบหมดกระสุน พี่เอขับมาพี่เอขับมาวงแรงมากเลยเว้ย อยู่กับพ่อเนี่ย
โคตรแรง
เฮ้ยมันโดนวงบีบแล้ว ก็แตกก็แตก นี่มันอยู่หลังนั้นอ่ะ มันอยู่หลังตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ชิวไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ เหลือแค่ตรงนั้นแหละ
แล้วอีกตี้อยู่ไหนอะ
ตายแล้วตายแล้วเหลือแค่ตีสอง เหลือแค่นั้นแหละไป
อ้อมเดี๋ยวอ้อมขวา พี่เอยิงเลยพี่เอยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
มันไม่กล้าออกวงหรอก
สวย โคตรเยอะเอง
เออ กลัวอะไรวะเราอะ
โอ้ กูก็ไม่กูก็ดูอยู่ว่าเพื่อนมันอยู่ไหน
เออ
แต่กูเห็นอยู่ตัวเดียวจริงๆ
Your Apex Champions. Drink it in, fellas. These games won't.